จาวิส นายว่าฉันควรทำสีไอรอนแมนเป็นสีอะไรดี อืม Hot Rod เป็นไง สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Tencave House of Toys ครับผม และนี่ก็คือ ZD Toys EP ที่ สี่สิบสี่ ครับกับ Iron Man Mark ที่ ยี่สิบสอง ครับผม code name ก็คือ Hot Rod นั่นเองนะครับ หลายๆคนก็น่าจะได้กันเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ออกมา สอง ตัวนะล่าสุดก็คือ Mark ที่ ยี่สิบสอง แล้วก็ Mark ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ code name ก็คือเจ้าแทงนั่นเองตัวนี้เลยนะครับ ออกมาแล้วเหมือนกันแต่เดี๋ยวรีวิวให้ดู อี พี ต่อไปนะ อี พี ละตัวจะได้ค่อยๆดูกันไปนะครับผม ส่วนใครที่ยังไม่ได้ครับผมตอนนี้ สอง ช่องทางในการจัดซื้อของ ZD Toys นะครับผมก็คือเพจ ZD toys thailand แล้วก็เพจ BBKidult ครับตัวแทนจำหน่าย ZD Toys อย่างเป็นทางการของประเทศไทยนะครับ ก็ไปจัดไปเลือกซื้อกันได้เลย สอง เพจนี้ไปดูกันว่าใครมีของอยู่ในสต็อกดูนั่นนี่นะครับ ราคาเท่าไหร่ไปเช็คกันที่เพจ Facebook ทั้ง สอง เพจนี้ได้เลยครับ มาดูที่กล่องก่อนเลยครับ ถ้าเกิดไม่มี ยี่สิบสอง ไม่มี Iron Man สาม อะไรแบบนี้นะ มองดูตอนแรก นึกว่า War Machine ใช่ไหมล่ะ ใช่แล้วครับ เพราะว่ามันก็คือ War Machine Mark ที่ สอง นั่นเอง เอามาย้อมสีกลายเป็น Hot Rod นะครับผม นี่เลยเทียบไปดู Hot Rod แล้วก็ War Machine สอง อ่า โทนี่นะครับ เอามาย้อมสีนะ เอารถ Hot Rod คันนี้เลยของเขาเนี่ยแหละเป็นต้นแบบนะ แล้วก็เป็นลายไฟสไตล์ Hot Rod แบบ American Muscle นะครับ ก็เลยเท่เลยตัวนี้ ก็เลยมี code name ว่า Hot Rod นั่นเองนะครับ Iron Man สาม เหมือนกันนะ แก๊งเดียวกับ Iron Legend เลยนะครับ House Party Protocol จาก Iron Man ภาคที่ สาม นะครับ อันนี้ก็ยื่นแขนกำลังจะยิงอยู่นะ สีดำตัดแดงนี่เลยแดงแบบ Hot Rod แบบโทนี่บอก ด้านหลังก็มีรูป pose นะครับ มีขาตั้งมีมือมีเอฟเฟกต์ไฟเท่านั้นเองนะครับ กล่องก็เหมือนเดิมตอนนี้นะ ลิขสิทธิ์แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษมอกเรียบร้อย ฝาเป็นแม่เหล็กเหมือนเดิม เปิดมาฟรุฟเจอกับ Mark ที่ ยี่สิบสอง และก็ถาดหลังครับกับอุปกรณ์นี่เลย ฐานเป็นลาย Iron Man สาม นะครับอ้อมี part อะไรมาให้ด้วยชิ้นหนึ่งนะอันนี้ คืออะไรอ่ะ เออ ยังไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปลองดู มือแค่สองคู่นะครับผมนะมีรูเสียบไฟทั้งสองคู่เลย แล้วก็เอฟเฟกต์ไฟ สี่ ชิ้นนะครับสำหรับ Mark ที่ ยี่สิบสอง Mark ที่ ยี่สิบสอง ครับผม Hot Rod นี่เลยออกมาแล้วนะครับผมหนึ่งต่อสิบเหมือนเดิมความสูง สิบแปด เซนติเมตรครับ วัสดุก็คือพลาสติก เอ บี เอส แล้วก็มี พี วี ซี ผสมมานะครับผม ตอนนี้นะไฮไลท์ก็คือนี่เลยลาย flame ลายไฟ Hot Rod ที่ขานะครับนะเสียดายโทนี่น่าจะใส่ที่แขนมาด้วยนะ มี flame ที่แขนด้วยน่าจะเจ๋งอีก ไป custom ก็น่าจะสวยอยู่ แล้วอย่างที่บอกเลยครับ ตัวเป็นสีเทาๆเข้มๆนะครับ ตัดกับสีเงินสีของ War Machine Mark ที่ สอง นั่นเองนะน่าจะเงาอีกนิดนึงแอบดูด้านๆไปหน่อย หรือมันเป็นแบบนี้นะ นั่นเลย War Machine Mark หนึ่ง Mark สอง อยู่ข้างหลัง แต่ Mark สอง ZD Toy ตอนนี้ทำแค่ Patriot นั่นเอง เดี๋ยวค่อยเอาลงมาเทียบให้ดูว่ามันเหมือนกันไหม งานย้อมอีกหรือเปล่า มาดูสีกันใกล้ๆครับนี่เลยดำด้านๆนะ เทาเข้มตัดกับเงินนะครับ Arc Reactor เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็มีดาวตรงนี้นะครับผมนะสีแดงก็นี่เลยสีแดง Hot Rod สีแดงหลักของเรา Iron Man Flame นะครับก็เป็นทองทองไล่ fade ไป metallic นิดๆนะครับที่ขาด้านใต้เป็นสีแดงธรรมดานะ ข้างหลังก็เนี่ย fade fade ตรงสีดำมาตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผมนะลงสีมา พอใช้ได้นะตัวนี้ อืมนะครับ จุดขยับครับข้างหลังไม่มีปีกไม่มีอะไรนะฟืฟหัวยก ก้มหน้าอ่าหมุนซื้อได้ไหม ติดแก้มที่บ่าตรงนี้นะครับผมหมุนรอบไม่ได้ สามร้อยหกสิบ ไหล่อ่ามียกออกกึ๊บแขนนี่จอยเป็นพลาสติกนะครับผมหมุนได้ฟึบเคแน่นอยู่ฟึบอ่าแน่นอยู่ใช้ได้จึ๊สจึ๊สข้อศอกงอมือหมุนได้เปลี่ยนได้นะครับลำตัวยกขึ้นได้ไหมจึ๊สนิดนึงอ่าเอ็นก้มได้นิดนึงหลังได้นิดนึงซ้ายขวานะครับนิดหน่อยนะครับ ขายืดได้ยืดลงมานิดนึงซึฟเตะหน้าเตะหลังอ่าได้เกือบสุดนะครับฟึบฟึบแข็งแรงอยู่ขากลางออกได้เท่านี้ สี่สิบห้า เพราะว่ามีเกราะตรงนี้อยู่ เข่างอฟึบอ่ะนี่ก็จะได้ประมาณนี้เท้าบิดได้นิดนึงนะครับอ่ะก็โอเคโพสท่าได้เล่นได้อยู่นี่ Hot Rod ฟุ่นี่ Hot Rod ต้องใส่ไฟเล่นหน่อยมันถึงจะเข้านะกับลายที่ขาเป็น flame ว้าแบบนี้ฟรุปสรุป part อีกชิ้นหนึ่งก็คือ missile ที่แขนนั่นเองครับนะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูโป๊ะแค่นี้เลยครับ เปลี่ยนที่แขนยิง missile ปุ้ม <laughs> เอา Hot Rod เทียบกับ War Machine ให้ดูครับผมนี่เลย ซ้ายมือคือ Mark ที่หนึ่งนะครับผม ส่วนขวามือคือ Iron Patriot ก็คือ Mark ที่ สอง เอาไปทำสีเป็นธงชาติอเมริกา แล้วมันก็คือนี่เลย Hot Rod งานย้อม body เดียวกันตัวเดียวกันเหมือนกันเป๊ะครับ แค่ทำสีใหม่เป็น Hot Rod แล้วก็เอามาขายเรา Mark ที่ ยี่สิบสอง ได้ และเดี๋ยวเขาก็คงมี War Machine ศูนย์ศูนย์สอง ปกติ แค่เอา Hot Rod ตัวนี้ไม่ต้องทำสีแดง ไม่ต้องทำไฟ ก็เอามาขายเราได้แล้วเหมือนกัน แต่ถามว่าซื้อไหม ก็คงต้องซื้อเก็บอีกอยู่ดี <laughs> มา จับ Hot Rod ใส่ตู้โชว์หน่อย เรียงเอาไว้ความจริงมันจะต้องต่อจากนี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง อ่ะ แต่ยังขี้เกียจขยับอยู่ อ่ะ อยู่ข้าง War Machine ไปก่อนแล้วกันนะ ช่องว่างๆพรึฟ นี่ อ่ะ ลองเปิดไฟตู้ฮอ ฟึ้ม อยู่ในตู้ฮอแล้วจะเป็นยังไง อ่ะ โอเค นะครับ โดนไฟก็สวยอยู่ เอาละครับ อี พี นี้เรียบร้อยไปแล้วกับ Mark ที่ ยี่สิบสอง ครับ Hot Rod นะครับผม อี พี หน้าครับ มาถึงแล้วเหมือนกันกับ Mark ที่ ยี่สิบสี่ นี่เลยกับเจ้าแท้งนะครับผม เดี๋ยวได้ดูกัน อี พี ต่อไป ทำไมไม่เรียงกันนะ ยี่สิบสาม นะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กระโดดไปกระโดดมาตลอดเลย ZD Toys นะครับ ยี่สิบสาม มันคือเจ้าตัวนี้เลย เรียกว่า Shades นะครับ จะเป็นอีก body หนึ่งเลย ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะสำหรับ Mark ที่ ยี่สิบสาม แต่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าได้ดู Mark ที่ ยี่สิบสี่ แน่นอน และต่อจาก Mark ที่ ยี่สิบสี่ ครับผมแอบไปจัดนี่มานี่เลยสลับกันเลย ยี่สิบสี่ กับ สี่สิบสอง นั่นเองครับผมเวอร์ชั่นรีออกมาใหม่แล้วนี่เลยนะครับ เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วเหมือนกันยังไม่ได้แกะเลย แต่เดี๋ยวจะแกะแล้วเอามาตากแอร์ตากลมดูสัก สอง อาทิตย์นะ หลังจาก อี พี ที่ ยี่สิบสี่ แล้วมาดูกันว่าตัวใหม่ สี่สิบสอง สีจะเหนียวไหมข้อต่อแข็งแรงขึ้นไหมนะครับผมก็เดี๋ยวรอชมกันได้เลยนะ อี พี ต่อๆไปนะครับ เรียงตามนี้เลย ส่วนใครที่อยากได้ยังไม่ได้จัดครับที่เดิม สอง เพจครับ ZD Toys Thailand นะครับ แล้วก็ BBKidult ครับผม ก็ไปดูรายละเอียดที่ สอง เพจนี้กันได้เลยนะครับผมว่าเพจไหนมีของอยู่ในสต็อกพร้อมส่งก็ไปจัดกันได้เลยครับ แล้วเจอกันครับทุกคนไปละ Peace.